สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวีนัททีวีพูลต้องบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมค่ะ เมื่อวีนัทมาก็ต้องบอกว่าต้องมีผู้ชายมาที่เราบอกว่า เวลามาวีนัทจะต้อง เสี่ยวกีแล้วหนึ่งนะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> วันนี้แขกรับเชิญเราต้องบอกว่าย้อนไปเมื่อ 7 ปีที่แล้ว คุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี เพราะว่าเขาเคยมาแล้วโอ้แล้ววันนี้เป็นเรื่องงามยามเดียวคุณผู้ชมค่ะที่เขาแบบว่าบรรจบมาอีกรอบหนึ่งนะคะ มาหาคุณวีนัทถึงทีวีพูลเลยนะคุณผู้ชมค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโฟกัสด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม
อยากให้แบบพี่โฟกัสแนะนำตัวอีกครั้งค่ะ
ได้ครับผม สวัสดีครับ ผมโฟกัสกิตติคุณนะครับ ศิลปินจากค่าย YESIAM ครับผม
โอ้เห็นว่าแบบนี้ออกซิงเกิลใหม่
ครับ ใช่ครับผม
สาดฮัก
ครับ
โอ้โหอันนี้แบบว่ามีความหมายยังไงบ้างครับเพลงนี้
โอ้ยง่ายๆเลยครับพี่นัทก็คือ
<laughs>
สำหรับใครที่โสดอยู่นะครับเหงาๆอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวใดๆต้องการใครสักคนเข้ามาสาดความฮักใส่เราสาดความคิดฮอดใส่เราครับผม
อืม ค่ะ สาดอย่างอื่นได้ไหมคะนอกจากความรัก
สาด สาดได้ครับผมสาดตังค์มาก็ได้
<laughs> เน้นเป็นศาสตร์เป็นศาสตร์เงินนะคุณผู้ชม
เอาสาดน้ำสาดน้ำสาดน้ำก็ได้
ศาสตร์น้ำ
ใช่ครับผม ครับ
เป็นไงบ้างคุณผู้ชมค่ะหล่อไหมไหนใครมีความคิดเห็นไงในคอมเมนต์หน่อยเร็วคอมเมนต์เยอะๆเลยแต่ขอเป็นคอมเมนต์บวกนะคุณผู้ชมค่ะอะไรที่เป็นด้านลบอย่าเพิ่งอุ๊ยหล่อมากเห็นไหมเห็นไหม
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงจริงคุณผู้ชมค่ะพี่โฟกัสค่ะเห็นแบบว่ารอบนี้มีการเปลี่ยนเป็นเอาใจใส่โจ๊ะ
ครับ ใช่ครับ
มันยังไงบ้างเพราะก่อนหน้านี้มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
คือก่อนหน้านี้เราจะเป็นเพลงช้าครับพี่นะก็คือเพลงช้าเพลงนั้นจะเป็นแนวแบบว่าโอป้าเกาหลีเป็นลูกทุ่งอีสานอินดี้เพลงช้าแล้วก็โทนของ
ค่ะ อืม
MV นั้นจะมีความแบบว่าเหมือนเกาหลีแต่เป็นเพลงลูกทุ่งอีสานนะแต่ว่าเพลงนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นแบบว่าสาย
ค่ะ อ่า
EDM ลูกทุ่งอีสาน
ค่ะ อืม
แบบมันๆเลยครับแล้วก็ยังมีแรปจากพี่แมวธีรศักดิ์ด้วย
เออ
ครับผม
นะคะอันนี้จะเป็นคำถามต่อไปเลยเพราะว่าเห็นมีการชักชวนกันดึงพี่แมวมาแรปเปอร์เลยอันนี้เล่าสักนิดนึง
ครับ ครับผม ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่แมวเพราะตอนนี้พี่แมวเป็นผู้บริหารทางค่ายด้วย
โอ้ค่ะ
ก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับผมเนี่ย3เพลงแล้วนะครับผมเพลงนี้ก็พี่แมวก็แบบเอ้ยทำไงดีนะให้แบบให้เล่นเนี่ยสนุกสนุกไงพี่แมวแกชอบแบบว่าหาอะไรเข้ามาให้เพลงมันดูแบบสนุกมากยิ่งขึ้นมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นใช่ครับแกก็เลยอ้าวแรปใส่ไปเลยดีกว่าใช่ครับผม
ค่ะ <chuckles> อ่า ไม่เครียด เออ เพราะว่าเพลงนี้คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่ามีการใส่กลิ่นอายความเป็นอีสาน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็แบบว่าเน้นเขาเรียกว่ามี ลง detail เรื่องอาหารอีสานด้วย
ถูกต้องครับก็คือในภาพของ MV
ค่ะ
เราก็อยากจะนำเสนอเรื่องของแบบซอฟต์พาวเวอร์ให้มันดูแบบว่ามีความเป็นตัวตนเราคือผมเป็นคนอีสานนะครับก็อยากจะนำเสนอเมนูอีสานอาหารอีสานเอาลาบน้ำตกก้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่า อะไรที่เป็นแบบสร้อยจุใช่ไหมคุณผู้ชม่คะถ้าฉันพูดผิด
ใช แม่อ่ะ <laughs> ซอยจุยังสินะครับก็เป็นเหมือนแบบว่าอาหารอีสานเราก็เลยแบบเอา
<laughs> สร้อยจุอ่า ค่ะ
MV แบบว่าสาดความแซ่บก็คือไปถ่ายกันที่ร้านลาบแล้วก็ใช้พวกแสงไฟเนี่ยเข้ามาช่วยให้มันดูแบบว่าดูแบบแซ่บดูแบบมันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ เพราะว่าแบบว่าเห็นกันใน MV มีการใส่โอ้โหแสงสีตั้งแต่ทางเข้าเลย
ครับนะ ใช่ครับ
สวยมากเพราะว่ามันมีสีชมพูสีฟ้าอะไรเงี้ย่
ใช ครับผม
อันนี้บอกว่าให้มัน match กับคำว่า EDM ด้วยไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับผม
อื ม
EDM แดนๆแล้วยังไฟของการเล่นไฟเอ่ยอะไรเอ่ยแล้ว
ค่ะ
detail ผมก็จะรองเท้ามีไฟด้วยนะ
ค่ะเพราะว่าแบบว่าเห็นแบบว่า
อ่า ใช่ครับผม
อันนี้แบบว่าทางด้านแฟนๆเสียงตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ครับ โอ้ทุกคนก็ดีใจครับเพราะว่าทุกคนก็ต่างรอคอยเพลงสนุกจากเราอะไรอย่างนี้เราก็แบบว่าโอเคดีใจที่แบบว่างานชิ้นนี้ออกมาแล้วก็มันตรงใจทุกอย่างเลยทั้งเรื่องของเพลงเรื่องของ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
MV เรื่องของภาพอะไรครับแล้วก็กระแสตอบรับก็ดีทุกคนก็ชอบแล้วก็ทุกคนก็มีการไปแกะท่าเต้นกันไปซ้อมร้องกันมาแล้วใช่ครับผม
อืม อ่า เพลงนี้มีท่าเต้นด้วย
มีท่าเต้นด้วยฮะเดี๋ยวรบกวนมีท่าเต้นด้วยกันหน่อยตอนจบ
อื ม อาจจะเป็นช่วงท้ายคุณผู้ชมค่ะ
อ่า เดี๋ยวตอนท้ายเต้นด้วยกันหน่อย
แนวโจโจนี่เราถนัดนะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าเพลงสาดฮักเพราะมากค่ะ
ไอ้ยะ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอแล้วก็ต้องแชร์นะคุณผู้ชมค่ะจะมาดูอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องแชร์เอาไปแบบว่า
ใช่ครับ ต้อง
cover ลง TikTok ก็ได้หรือแบบท่าเต้นเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ
นะคะบอกว่าชอบ MV มากๆคุณผู้ชมก็บอกส่วนตัวเองวีนัทก็ชอบอันนี้อยากรู้ว่าด้านของ
ครับ
MV เนี้ยค่ะทางพี่โฟกัสเองเรา create เองไหมคะ
ครับ ครับผม ด้าน MV เนี่ยทางผู้ใหญ่ก็ได้วางภาพมาแล้วเราก็ได้ไปช่วยดูช่วยอะไรอยู่ครับแต่ว่าก็เป็นโครงแบบว่าเขาก็อ้างอิงแบบตัวเราแหละว่า
อืม ค่ะ
โฟกัสเป็นคนอีสานชอบทานอาหารอีสานแล้วก็เอานำเสนอในรูปแบบของร้านลาบแล้วก็เข้าไปในเพลงนี้ว่าศาสตร์นี้ศาสตร์ความแซ่บความสนุกความมันในเพลงนี้นะครับก็
อืม ค่ะ อ่า
ถูกอกถูกใจนะครับนอกจากฉากร้านลาบแล้วก็ยังมี
<laughs>
ฉากของรถสองคันนะคันหนึ่งจะเป็นรถสปอร์ตเลยสวยหรูเลยอีกฝั่งก็จะเป็นรถแบบว่าแบบรถซิ่งแนวแว้นๆรถกระบะอะไรเงี้ยเราก็ชอบเราชอบทุกฉากเลยครับ
อ่า มาเลยยัง ค่ะ อืม
ใช่
อย่างพี่โฟกัสเองอันนี้อยากรู้ว่าถ้าเป็นคน
ครับ
joy อยู่แล้วไหมหรือว่าเป็นคนถ้าถามว่าให้ลุย dance เลยกับแบบว่าให้นิ่งๆแบบว่าค่อยๆเต้นอันนี้เราชอบประมาณไหน
อ๋อ เราชอบดูแดนเลยใช่ส่วนตัวเป็นคนที่เวลา
ลุย dance เลย
ออกงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราชอบร้องเพลงเร็วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบ
ค่ะ
entertain เราชอบสนุกสนาน
มันโจ๊ะมันใช่ไหมคะ
ใช่เพลงนี้ก็เลยแบบว่าถูกใจหน่อย <laughs> ชอบมากเลยเวลาเดี๋ยวได้เพลงใหม่ไปร้องแล้วอย่างเงี้ยใช่ครับผมทุกคนก็ชอบเพลงเร็วเวลาผมไปร้องเนี่ยมันจะมันๆสนุก
<laughs> อ่า ค่ะ
ครับ
ก็บอกเลยแล้วหิวเลยอะไรคุณผู้ชมจะมาหิวข้าวอะไรตอนนี้ไม่ใช่เวลากินข้าวนะ
เออ <laughs> พูดถึงลาบไม่ได้หิว
พูดถึงลาบอ๋อ ตกใจนึกว่าอยากกินอะไรเป็นพิเศษนะคะเขาบอกว่าน้องโฟกัสหล่อเสียงดีมากๆ
<laughs> เออ <laughs> ครับ ขอบคุณครับผม
จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันนั่งอยู่ตรงนี้บอกว่าเสน่ห์คุณผู้ชายคนนี้ดีมากๆทั้งเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องเขาบอกว่า
ขอบคุณมากครับ
เรื่องไงอ่ะมันมีเสน่ห์แพรวๆออกมาคุณผู้ชมค่ะอันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับเพลงสาดฮักอยากให้คุณผู้ชมได้เข้าไปติดตามหรือว่าจะเป็นเพลงซิงเกิลใหม่หรือก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่อยากให้ไป
ครับ ใช่ครับผม
support กันเยอะๆนะคุณผู้ชมค่ะไหนใครอยากรู้หรือว่าต้องการสอบถามอะไรก็สามารถมี feedback ได้นะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ พิมพ์เข้ามาคุยกันได้เลยนะใช่ไหมครับตอนนี้เราตอบกันสดๆเลยเนี่ยโอ้สุดยอดมากเลยค่
<laughs> ใช
รับผม
ว่าน้องโฟกัสหล่อเสียงดีติดตามมาจากบ้าน AF ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ว้าวขอบคุณค่ะคุณไพศาลนะคะ ชอบพี่โฟกัสขาวินัทอยากรู้ว่าในท่อนเพลงทั้งหมดเนี่ยอย่างตัวพี่โฟกัสเองเป็นคนร้องอยากรู้ว่าชอบท่อนไหนเป็นพิเศษ
ครับ ท่อนไหนเหรอจริงๆชอบ คือชอบรวมไม่ใช่แค่ท่อนนะ
ค่ะ
รวมทั้งดนตรีจังหวะเนี่ยจะชอบท่อนหัวใจบ่มีชีวิตชีวาไร้ซึ่งจุดหมายปลายทางอ้างว้างคือสางคอยนำ
อืม เออ
I want your heart
เออ
คือเรารู้สึกว่าท่อนเนี้ย มันจะเป็นเหมือนแบบกลิ่นอายของดนตรีแบบสมัยเก่าอ่ะย้อนๆหน่อยอ่ะแต่ว่ามา
ค่ะ ค่ะ
mix ใส่กับความสมัยใหม่อ่ะ
อืม
มันก็เลยแบบเฮ้ยมันฟังแล้วมันติดหูนะท่อนเนี้ยมันจะจำแบบดนตรีเวอร์ชันดนตรีอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับก็เลยชอบใช่แล้วก็คำมันก็เพราะเหมือนกัน
อ๋อ เว มันสนุกนะคุณผู้ชมอุ๊ยแฟนยังแรงนะคุณผู้ชมค่ะ
ฮะ
ไว้หลังไมค์แล้วคุณผู้ชมค่ะ
อ่าโสดครับผมโอ้เพลงสัตว์ขนาดนี้ก็ต้องโสดอยู่แล้ว
ใช่ <laughs> ท่อนแรปแล้วก็เรื่องของท่อนแรปบ้างค่ะ
ครับท่อนแรปครับ
อันนี้บอกว่ามันก็โจะด้วยแล้วเห็นว่าใน MV ก็มีการเชิญแบบว่าดาวโซเชียลมีเดีย้มาเล่น
โอ ใช่ครับก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ
ค่ะ
เพื่อนก๊อตข้าวเหนียวจงเจริญนะดาว
เอ้า
TikTok ท่านหนึ่งนะครับก็ได้มาร่วมงานกันก๊อตก็เป็นพระเอกนะครับแล้วก็นางเอกเนี่ยได้น้องทิวลิปซึ่งเดี๋ยวจะมาเป็นศิลปินใหม่ในค่ายเรานะครับก็ส่วนเราเนี่ยเป็นพระรอง
ค่ะ ค่ะ เออ
เป็นพระรองคือรับบทพระรองก็คือ
เออ
ไปให้ลุ้นให้กำลังใจเพื่อนเป็นการจีบสาวอะไรอย่างนี้ครับผมก็สนุกมากนะเพราะว่าเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกกับก๊อตนะครับก๊อตก็เป็นคนอีสานด้วยกันแบบสนุกสนานแล้วก็เขาเป็นคนที่แบบว่า
ค่ะ เออ อืม ค่ะ
ทำนู่นทำนี่คือมันตลกอ่ะเขาแบบเป็นตลกอ่ะแล้วเขาสอนเราด้วยเราก็แบบเอ้ย
ค่ะ
happy มากแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกันทั้งสองคน
บรรยากาศในการไปถ่าย
ครับ
MV บรรยากาศในการร่วมแสดง MV เนี่ยเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศเหรอ สนุกนะสนุกแล้วก็คือเริ่มฉากแรกก็ถ่ายกันแบบว่า
ค่ะ
ปิดตรงร้านเนี่ยเอาฉากกั้นใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ไฟทำเป็นแบบเหมือนเราอยู่ในผับอ่ะอยู่ใน
ติดไฟ ค่ะ ค่ะอ่า
เนี่ยเราก็แบบว่าเต้นกันนะก๊อตอะไรเงี้ยแล้วสนุกสนานมากแล้วก็ค่อยไปถ่ายรายเรื่องกันตรงร้านลาบอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีก
อืม
feel หนึ่งตรงนั้นก็จะเป็นแบบว่าอันนั้นยิ่งทำให้เราหิวเข้าไปอีกเพราะว่าถ่ายทำอาหารจริงนะครับแล้วก็
เพราะว่าอาหารมา <laughs> ค่ะ
นอกจากความพิเศษของไอ้ร้านลาบแล้วยังมีพี่ๆคือพี่ๆทีมงานเราเนี่ยหลายๆท่านก็รับเชิญไปแสดงด้วย
ค่ะ โอ้ อยากเรียกว่าทำงานให้คุ้มเลยอย่าให้ได้ว่าง
<laughs> ใช่คือแบบคือมันสนุกเพราะว่าเอ้ยพี่ๆทุกคนเรารู้จักไงเพราะว่าเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็สนุกอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ อ่า ไปโจ๊ะไปม้วนๆด้วยกันนะคุณผู้ชมเราเจออุปสรรคไหมคะที่โฟกัสหาในการแสดง
ใช่ครับ ครับผม
MV ในครั้งนี้
อุปสรรคเหรอครับวันนั้นไม่มีนะฝนก็ไม่ตกนะแต่อุปสรรคก็อาจจะแบบว่าตรงแบบว่า
ไม่มีเลย ค่ะ
รถเข้าออกอะไรอย่างนี้นิดหน่อยแต่ว่ามันก็แค่แป๊บเดียวครับแต่ว่าโชคดีที่วันนั้นฝนไม่ตก
เพราะว่ามัน รถสปอร์ตด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับผมใช่
อันนี้คือสิ่งสำคัญอันนี้ต้องถามเลยต้องบอกว่าเรียนรู้
ครับ ครับ
อะไรจากการทำซิงเกิลในครั้งนี้ในการแบบว่าเพลงสัตว์หลักครั้งเนี่ยค่ะ
ก็คือแบบว่าคือต้องบอกเลยว่าเพลงนี้ผมตั้งใจมากๆแล้วมันเป็นเพลงเร็วเร็วที่สุดของผมแล้วผมรู้สึกว่าตอนแรกอ่ะเพลงเร็วเนี่ยเราด้วยความที่เราเป็นคนสนุกสนานอ่ะเรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบง่ายๆแป๊บเดียวผ่านเนี้ย
อืม ค่ะ อ่า
โอ้จริงมันอ่านนานมากเลยนะคือแบบการร้องเพลงเร็วให้มันสนุกเนี่ย
โอ้ ค่ะ
มันเป็นโจทย์ที่แบบโอ้มันยากเพราะว่าอ้าวก่อนเข้าไปเราอาจจะสดชื่นแหละแบบเอ้ยสนุกสนานแต่ว่าพอเข้าไปในห้องอัดจริงๆเราต้องพยายามบิ้วตัวเองให้มันสนุกสนุกมากๆแล้วก็แบบสามารถถ่ายทอดออกมาผ่านเสียงของเราให้คนฟังแล้วรู้สึกว่าอยากจะเต้นตามอยากสนุกตามตรงนี้มันเป็นโจทย์ที่เราได้เรียนรู้ว่าเอ้ยมันไม่ได้ง่ายนะเราต้องแบบว่าฝึกตลอดแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับก็ครั้งนี้ก็สนุกมากๆแล้วก็ชอบทุกอย่างของเพลงนี้เลยตั้งแต่ตอนที่เราได้ยินเพลงครั้งแรกแล้วทั้งดนตรีทั้งตอนเราไปอัดเสร็จทั้งภาพของ
ค่ะ ค่ะ
MV แล้วก็ชุดที่แบบโอ้โหสีสัน แสบตาสะใจจริงๆนะครับผมชอบจริง
ถือว่าปลื้มปริ่ม
ใช่ครับผมชอบมากครับ
ทีนี้การเวลาเราเข้าไปอัดเสียงเนี้ยค่ะ
ครับ
แม้กระทั่งภาษาอีสานเองมีเทคนิคไหม
ครับ
ต่อให้เราสามารถเราพูดภาษาอีสานอยู่แล้วแต่พอเวลาในส่วนของเนื้อร้องเนี้ยค่ะมันจะต้องใส่เขาเรียกว่า
ภาคอีสานครับ
texture อะไรลงไปไหมคะ
อ๋อ ก็จะมีความต้องใส่ลูกเอื้อนเนาะลูกเอื้อนของตัวเองลงไปในเพลงนั้นก็จริงๆก็ได้พี่แมวจิรศักดิ์นี่แหละครับช่วยในการแบบว่าดีไซน์ด้วยแล้วก็ช่วยเราก็ลองร้องให้พี่แมวฟังก่อนแล้วพี่แมวก็จะถามว่าอันนี้เล่นได้ไหมอันนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการช่วยๆกันครับ
ค่ะ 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 part ของพี่แมว
ครับ
ดุไหมคะ
ตอนแรกนะ
<laughs> ค่ะ
ที่เห็นคืออันนี้เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่แมวประมาณ3เพลงแล้วตอนครั้งแรกเลย
อ่า
คือเรากลัวมากเพราะว่า เคยเจอพี่แมวตอนนั้นพี่แมวมาเป็น commentator ของ AF อะครับก็คือไม่ได้คุยกันหรอกแต่ว่าคือพี่แมวก็ผมก็เห็นพี่แมวพี่แมวเห็นเราอะไรเงี้ยแล้วพอได้คุยก็แบบรู้สึกว่าตอนแรกเรา
ค่ะ อ่า
กลัวเพราะพี่แมวเขาแบบดูเข้มแบบร็อกเกอร์นะแบบ
อืม เดี๋ยวมันมากๆ
ใช่ใช่ใช่แต่พอได้สนิทแล้วอ้าวไอ้คือแบบ
<laughs> อ่าเลยไปไหนไปกันค่ะ
โอ้ยคือแบบแล้วยิ่งเป็นคนอีสานเหมือนกันนะครับพอมันคุยกันแล้วมันแบบรู้เรื่องมันสนุกภาษาเดียวกันแล้วคือแบบมีอะไรก็คือสามารถแชร์กับพี่แมวได้เลยพี่แมวเขารับฟังแล้วก็จะดีไซน์ออกมาให้แบบตรงใจมากๆใช่ดีมากครับผม
ค่ะ อื ม ถือว่าเป็นที่ปรึกษาได้ดี อื
ครับ
ม สุดท้ายพี่โฟกัสอยากฝากบอกแฟนๆนะคะว่าอยากมีอะไรแบบชักชวนแฟนๆหรืออยากฝากอะไรแฟนๆที่เข้ามารับชมทั้ง
ครับ ครับ ครับ
MV แล้วก็ฟังเนื้อร้องเพลงนี้
ครับ ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมกับเพลงใหม่ล่าสุดของผมครับเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ตั้งใจมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าจะสร้างความสุขความสนุกความมันนะครับให้กับทุกๆคนที่ตอนนี้กำลังแบบ โสดอยู่เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างเดียวดายที่ต้องการความรักที่จะต้องการคนที่จะมาสาดความรักใส่เรานะครับก็ฝากสาดฮักด้วยครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมนะครับตอนนี้ฟังได้แล้วที่
อ่า <laughs> อ่า
YouTube Channel ของ YESIAM นะครับแล้วก็ฝากเพจของค่าย YESIAM ด้วยนะครับแล้วก็IG ผมนะครับโฟกัสกิตติคุณนะครับ
อ่า
Facebook โฟกัสกิตติคุณแล้วก็ TikTok FocusVampire นะครับฝากด้วยนะครับไปฟังเพลงไปชม MV กันบ่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสาดฮักครับผม
ผู้ชมบอกว่าล้านวิวต้องมาแล้วนะคะ
โอ้สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
<laughs> ต้องถึงแน่นอนคิดว่าน่าจะเข้าสู่หลักร้อยล้านนะคะพี่โฟกัสค่ะ
ครับ โอ้โหถ้าหลักร้อยล้านนี่ผมต้องไปวิ่งรอบถึงพัทยาแล้วนะ
<laughs> นะคุณผู้ชมสิ่งสำคัญที่จะไปถึงตรงนั้นได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะที่ช่วยกันบอกว่าฟังเยอะๆแล้วก็ปั่นวิวมีเพื่อนชวนเพื่อนเนาะมีแฟนชวน่แฟน
ครับ ครับ ใช นะครับฝากแชร์กันต่อๆไปด้วยนะครับคือเพลงนี้มันเปิดได้ทุกเทศกาลเลยเนาะนะคือแบบว่าอ้าวสงกรานต์สาดน้ำสาดความนี่ก็ได้สาดความแซ่บอ่ะปีใหม่นะครับเขาดาวอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ใช่เลย ปาร์ตี้กับเพื่อนๆเปิดเลยลำโพงตัวใหญ่ๆโจ๊ะเลยนะคะ
ใช่ถูกต้องใช่ครับ ใช่หรือว่าใครที่แบบไปมีโอกาสได้ไปเที่ยว
ค่ะ
สถานบันเทิงก็ฝากเปิดเพลงนี้มันๆกันหน่อยนะครับเต้นกันได้ครับผมเต็มที่ครับ
สังสรรค์ค่ะ ได้เลยนะคะ โอเคอุ๊ยวันนี้แอบรู้มาว่าทางพี่โฟกัสเองก็จะมีแบบว่า
ครับ
ร้องให้กับว่าแฟนๆทีวีพูลได้ดูด้วย
ใช่ครับ ได้เลยครับวันนี้เดี๋ยวมีเพลงสาดฮักมาฝากทุกคนด้วย
ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามอบพื้นที่ตรงนี้นะคะให้พี่โฟกัสได้ร้องให้กับแฟนๆนะคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคุณผู้ชมสิ่งสำคัญกดหัวใจหน่อยนะคะอยากให้คุณผู้ชมได้กดหัวใจรัวๆหน่อยนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
นะคะคุณผู้ชมฝากแชร์ด้วยนะคะ สักครู่เดียวนะคุณผู้ชมนะ
สวัสดีครับมาเดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตนะครับมาฝากเพลงนะครับใหม่ล่าสุดนะครับสาดฮักด้วยทุกคนเด้อ ใครที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับหรือว่าไลฟ์สดตอนนี้ก็สามารถร้องในใจโบกมือขึ้นมานะครับหรือว่าเต้นกันได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะครับผม รอเต้นตามโอเคจัดไปครับผมพร้อมฟังค่ะโย่เฮ้ อยู่เดียวได้มันบ่ตายก็เข้าใจคันเลือกได้ I don't want to be alone คนบ่แม่นไม่มีความรู้สึกต้องการความรัก Love call to love เกิบก็มีครัวต่างหูก็มีข้างแล้วเป็นยัง I have no one ต้องการใครสักคนปลอบโยนคอย take care of love to the finish line หัวใจบ่มีชีวิตชีวาไรซึ่งจุดหมายปลายทางอ้างว้างคือสางคอยน้ำ I want your heart Woo! สาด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 ความคิดห่อเสียอายแน่ สาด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  สาดคำว่าฮักเสียอายโลด สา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  ผู้ชายบัดนี้แล้วมีแต่อายละโสดอันได้โปรดสาดความฮักมาอายสิรักษาเอาไว้อย่างดี หัวใจมันแห้งมันแล้งต้องการคนสวยมาช่วยเบิ่งแยงหัวใจของอาย เฮ้เฮ้ มาโยกกันมา แรปจากพี่แมวจิรศักดิ์ครับผม มีแดนเซอร์มาช่วยไหมวันนี้ หัวใจบ่มีชีวิตชีวาไรซึ่งจุดหมายปลายทางอ้างว้างคือสางคอยน้ำ I want your heart พร้อมกัน สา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  สาดความคิดห่อเสียแน่ สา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  สาดคำว่าฮักเสียโลด สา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 ดผู้ชายบัดนี้แล้วมีแต่อายละโซ อาจได้โปรดสาดความฮักมาอายสิรักษาเอาไว้อย่างดี หัวใจมันแห้งมันแล้งต้องการคนสวยมาช่วยเบิ่งแยง หัวใจของอายเฮ้ คนโสดส่งเสียงจากทางบ้านหน่อยเร็ว พิธีกรข้างๆผมนี่โสดไหมครับ โอเคจัดไปฮะ ขอท่าเด็ดๆหน่อยพี่นัท โอ้โห เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเพราะมากไอ้จะบอกว่ามันจอยมันม่วนมากคุณผู้ชม้
ขอบคุณครับ เอ ย
นะเวลาเราไปปาร์ตี้เวลาเราไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือไม่ว่าจะเป็นเทศกาลหรือไม่ว่าจะเป็น
ครับ ใช่
ในส่วนของอบตเทศบาลตำบลจังหวัดที่เขาจัดเทศกาลใช
ถูกต้อง ใช้ได้ทุกเทศกาลที่ต้องการความม่วนซื่นนะความฮักความคิดถึงความคิดฮอดนะครับจัดไปเลยครับผม
่ ค่ะ เนาะผู้ชมม่วนอันนี้ฝากไว้ด้วยเป็นช่วงที่เวลาเราเครียดนะเวลากลับจากเลิกงานมาแล้วเราอยากจะฟังเพลงอะไรที่มันจอยๆก็แนะนำเลยนะคะเพลงสะฮักค่ะ
ครับ ใช่ ครับผ ม
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยพี่โฟกัสค่ะที่วันนี้มา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
ได้แบบม่วนมาจอยให้แบบว่าทางแฟนๆทีวีพูลได้รับชมรับฟังกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงไปแล้วคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะ
ครับผม ยินดีมาก
เป็นกำลังใจให้ทางพี่โฟกัสด้วยก็ต้องคือกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้าไปฟังเพลงกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โฟกัสอีกครั้งค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทางทีวีพูลด้วยนะครับขอบคุณครับผม
จอยมากคุณผู้ชมจอยมาก ขอคอนเสิร์ตม่วนๆเลยค่ะ
เอ้ยม่วนนะ
มีแผนมีคอนเสิร์ตไหมคะ
แล้วมีเริ่มทำหน่อยนะ
อ๋อ
แต่สนุก